ดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ วันนี้มาดามก็จะมาแนะนำร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านกะเพราก็ได้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก็ได้ค่ะ ของป้าออมสินนะคะ อยู่หน้า อยู่หน้านครชัยแอร์นะคะ ของขุขันธ์แล้วก็จะเป็นปั๊มนะคะ ปั๊ม บางจากเนาะอันนี้โอเค นี่แหละค่ะ เส้นถนน เส้นถนนไปโรงพยาบาลขุขันธ์นะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามนครชัยแอร์กับปั๊มนะคะ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของของป้าออมสินนะคะ ดูบรรยากาศภายในร้านค่ะ คนมากินเยอะมากค่ะ ช่วงพักเที่ยงคนเต็มเลยค่ะ มีแบบมีหลายระดับเลยนะคะ มีหลายชนชั้นเลยค่ะ ที่มากิน มีหมากหน้าหน้า หน้าทางเข้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นบึงบัวนะคะ บึงบัวนะคะ วิวดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ หน้านครชัยแอร์เลยนะคะในนครชัยแอร์คูขันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือรูปเรือเนาะ แล้วก็ แล้วก็น้ำกังหันอะไรอย่างนี้ โอ้ยสวย ทางเข้าก็สวยค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ มีหมดนะคะ ร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ร้านสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูที่มาดามสั่งนะคะ เวลคัมนี่ต้อนรับ ดอกจอกก็มีนะคะ ดอกจอกถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาท เอ้ย เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนดีกว่า รับสิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกอย่าง ร้านสวยค่ะ มีพระแม่ธรณีด้วย สวยค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศของมาดามนะคะ ที่มาดามนั่งก็จะเป็นคนเดียวค่ะ มาดามมาคนเดียวนะคะ วันนี้ลูกๆไปโรงเรียนค่ะ ก็บึงบัวนะคะ สวยมาก เดี๋ยวมาดูอาหารที่มาดามสั่งนะคะ มาดามก็สั่งเป็นกะเพราปลาหมึกนะคะ จานนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ พริกน้ำปลานะคะ เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลานะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อ่า บรรยากาศดีค่ะ วิวดี รับลมค่ะ วิวดีมาก วิวดีมากๆค่ะ วิวดีมากๆค่ะ มาดามมาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์ผมตัวเองก่อน ขอบคุณมาดามเยอเออขอบคุณมาดามอเมริกาด้วยนะคะ ที่ ทำกะเพราหมูสับแล้วเห็นเห็นว่ามาดามอยากกินเนาะก็เลย ช่วยสมนาคุณกับอาหารจานนี้ โอ้ยน่ากินมากเลย ดูสิ ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ใช้แอปเป่าตังได้คนละครึ่งก็เหลือยี่สิบห้าบาท โอเคค่ะ ทุกวันนี้เรากินอะไรเราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องหาร้านที่เป็น คนละครึ่งนะคะ ร้านสะอาดค่ะ สวยค่ะ วิวดีดูลมดิ ลมพัดตลอดค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม เดี๋ยวเรามาชิมจานนี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอใส่น้ำปลานิดนึง
ไม่โกงยังไม่มีน้องที่ขับรถอะมันขับก็ไม่รู้จักกัน มันชอบแบบคุยเรื่องหวยกับไอ้
Um have a good lunch.
มันเห็นรถ
Do you have lunch?
แต่ไม่เติ้ลไม่ได้เข้าไป
Now time for lunch. Okay,
ขับรถมามัน เห็น
let's eat.
จะทำให้เห็นจะทำให้เห็น
Mm. It's not bad.
รถหวยก็ไปส่องจากพัก
It's yummy.
เราไปดูพื้นที่พิเศษมา อืมเด็กเป็น
อร่อย
ไมโครมันเข้าไป ไม่คือมันถูกไม่เข้าแต่ว่าเราก็
มีแครอท มีถั่ว
ให้เรา มันมีพื้นที่พิเศษอยู่ที่ไม่กั้น
มีหัวหอม
ใช่ไหม
โอเคนะ ว่าแล้วทำไมร้านเขาคนเยอะ รถจอดยาวเลยค่ะ มีแต่คนมากินตรงนี้นี่เอง ก็ไม่ได้ไกลจากตลาดนะคะ ก็ประมาณ
ได้
ประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย
ไม่เราก็ไม่
อืม คนมากินตลอดค่ะเรื่อยๆ
เป็นทีก็ก็รถยนต์ ซุปเปอร์
อืม
มีซุปเปอร์
อร่อยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดามขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะไปอีกหลายที่เลย ธุระเยอะมากเลย
แล้วแต่เขาเจ๊รู้
โอเคค่ะ งั้นก็
เดินเข้าไปก็ไม่เจอ ทำเนียนเลย
ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ มาดามไปหาหมอมาไปฉีดยามานี่ รอยเข็มมีไหมวันนี้ โอ้ยรอยเข็มไม่มี
ถ้า
วันนี้โอเค
สำหรับถ้าถ้ารู้จักกับ
ไปฉีดยามา
อะไรที่
หมากัด อืม ครบแล้วค่ะ
ไม่เจอ
ฉีดครบเข็มสุดท้ายแล้วค่ะ และจะกลับพัทยาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยานะคะทุกคน คิดถึงพัทยามากๆเลย I miss พัทยา a lot.
ว่าเคยโดน
โอเค
เปิ้ล
บ๊ายบาย
เปิ้ลมันจะอยู่ร้านตรงโน้นใช่ไหมเว
Enjoy your lunch and have a good day.
ลา อยู่ใกล้ๆแล้วเวลาเขา ไม่
Hope you have a beautiful time. โอเค บ๊ายบาย
ถ้าเป็นโกหกร้าน ไม่มีสัมมา คารวะ
Thank you for watching.
มาใช่ไหม